ต้องถ่ายห่างๆสิแล้วพ่อเก็บไว้ดู
พี่ตาอย่าตาจะให้ยาเห็นไงว่าตาดาง
อืม
อืม
ใช่ดิ
คือว่ามันล้างยากกว่าเห็ดโคนเป็นเลือด
เนาะมันเข้าจะลื่นๆนะ
ลืม
เออลื่นจริงด้วย
เอาฮะ
อันนี้เห็ดละโงดนะคะทุกคน ผลิตโดย คุณสุธรรมโชคบัณฑิต
ทำไมใต้ตัวเองได้ล่ะ
อันนี้เขาจะเอาไปทำอะไรกินพอ
โอ้นึ่งแล้วแกงส้มแกงอะไรกิน
ผัดได้ปะ
ก็ได้ทำได้ทุกอย่างเลย
น้าตำน้ำพริกก็ได้อะไร
อืม
ตำน้ำพริกน่าจะอร่อยยาง
นี่พ่อจะกินคนเดียวเลยเหรอ
โอ้
แม่ป้อมมา
เออ
โอ้โห
แม่ป้อมึงกินมากกว่าพ่ออีก
นู่นหนูกลัวพ่อจะทำแล้วส่งมาให้นะอุนะอุบอกไม่ต้องนู่นเดียวแล้ว
โอ้โหทีนี้ทีนู้นเขาก็หาเก่ง
นะ
อืม
ต้องล้างยาก
มันจะส่งมาให้พ่อที่พ่อบอกไม่ไม่ตั้งหรอกเดี๋ยวหากินเอง
อืม
ดีนะ
น้ำไม่ต้องแวกออกใช่ไหมถูกไปอย่างเดียวใช่ปะ
อันนี้เขาชื่อว่าเห็ดอะไรนะพ่อ
เห็ดโงก
ถ้าน้ำไม่ต้องแหวกออกใช่ไหมถูกอย่างเดียวใช่ปะ
เห็ดละโงกเออ
เห็ดละโงก
เออ
อันนี้จะขึ้นขึ้นเยอะทางอีสานใช่ปะ
ใช่
ลูกจะเล่นนะลูกนะลูกฮะจะเล่นนะเปียกหมดแล้วนะจ้าไปไปไปกดไม่ดี
เอามาแล้วมึงโดน
เนื้อแกงลาวนะอร่อย
เอาเอาเอกโทรศัพท์พ่อมาถ่ายให้ด้วย
บอกเลย ตะกงจะถือกินกันเลยนะ